ชะตาเทวดา ราศีพิจิกปี 2567 สวยเด่นรวยแรงสุดๆ อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ชะตาเทวดาเป็นอย่างไร ก็คือสุขสมสมหวังดังใจหมาย อยู่บนสวรรค์สบายยังไม่พอหรือยังไง มารวยบนนรก นะครับ นรกบนดินนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับในตำราระบุไว้ดังเช่นนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่ในตำราระบุว่าบนโลกมนุษย์เปรียบเหมือนดังความเร่าร้อน เขาเรียกว่านรกบนดินในตำราระบุเอาไว้ ว่าเทวดานึกคิดสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นราศีพิจิกตกตำแหน่งเทวดามาจุติบนนรกบนดิน ก็เปรียบเหมือนเมืองมนุษย์นั่นแหละครับเขาเรียกว่าลงมาสร้างบารมีบุญกุศลวาสนา แต่ว่ามันแรงเกิน ท่านจะทนไหวหรือเปล่าชะตาแบบนี้ ชะตารวยรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แต่ต้องระวังกับเรื่องเงินทรัพย์สินเงินทอง กับเรื่องผิวพรรณที่สุดสวยผุดพอง วันหนึ่งจะต้องเหี่ยวเฉามาลายหายไปสิ้น มันไม่มีอะไรยั่งยืนในตำราระบุไว้ดังเช่นนั้น เขาเปรียบดังโลกมนุษย์เปรียบเหมือนมนุษย์นรกบนดิน ชะตาเทวดาลงมาจุติ เหนื่อยกันหรือยัง ครับตำราระบุไว้ดังเช่นนั้นนะครับ ว่าความเร่าร้อนความสวยสดงดงามเนี่ยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่เหมือนกับกายทิพย์บนเทวดา บนสวรรค์ที่อยู่หนึ่งกับ ที่อยู่มาเป็นพันๆปีเทวดาอายุยืนถึงขั้นนั้น แต่ว่า โลกมนุษย์เราสวยเด่นรวยแรงสุด ชะตาต้องมาข้องเกี่ยว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้ วันนี้ทุกข์สุขภาพไม่แข็งแรงพรุ่งนี้สุขร่างกายปกติแช่มชื่น ครับผมในตำราจึงระบุว่านรกบนดินชัดๆบนโลกมนุษย์ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรายังมีกิเลสเยอะแยะมากมายโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นเทวดามาเกิด ชะตาราศีพิจิก คนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี โชคชะตาสวยเด่นรวยแรงสุดๆ ช่วงชะตาในต้นปีท่านจะสวยเป็นพิเศษใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า ไปทำอะไรมานะครับ ไปปรับปรุงศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่า ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยด้วยบุญกุศลวาสนามันตกตำแหน่งที่ดี เทวดาจริงๆแล้วท่านเป็นนางฟ้ามาจุติบนสวรรค์ชั้นจตุมราชิกาหรือสูงกว่า แต่ว่า ผิวพรรณในโลกมนุษย์มันแตกต่างกับผิวกายทิพย์บนโลกสวรรค์เขาว่ากันว่านางฟ้าบนสวรรค์สวยสดงดงาม สวยเหลือเกิน แต่ในปีนี้ท่านจะสวยเด่นดังเทวดานางฟ้า สวยแรงสุดๆและรวยด้วย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านใดที่นั่งอยู่ก็ได้สามีรวยได้ภรรยารวยร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง อย่าไปคิดมากครับ อย่าไปคิดมากคิดว่าทำไมเราไม่รวยด้วยตัวเองอย่าไปคิดดังเช่นนั้น เพราะว่าคิดดังเช่นนั้นมันก็ทุกข์นะครับก็เป็นไปตามในตำราเลย นะครับนรกบนดิน แล้วเราจะไปทุกข์กับเรื่องราวเหล่านั้นทำไมเราสู้ตั้งจิตตั้งใจมั่นเป็นกรรมฐาน สร้างคุณงามความดีใครให้เงินมาก็นั่นแหละรับไว้สิ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้น โชคชะตาต้นปีผิวพรรณผุดผ่องไปไหนใครก็รักใครก็หลงแต่ระวังคนเจ้าเล่ห์ พอเห็นคุณสวยไม่ได้เขาจะไม่เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาข้องแวะ คุณได้อะไรเข้ามาแล้วจัดแจงรอบคอบผิวพรรณผุดผ่องซ่อนเอาไว้หวงพรหมจรรย์เอาไว้เป็นอย่างมากที่สุด ใครจะมอบเงินมอบทองคิดให้ดีว่าคุ้มได้หรือเสียแต่ปีนี้จะได้มากกว่าเสีย เงินทองเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์คำว่าถอยหลังเด็ดขาด ถ้าถอยมันจะล้ม มุ่งตรงไปข้างหน้านะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาเศรษฐีรออยู่ข้างหน้า ความสุขความเจริญลื่นเริงสังสรรค์ข่าววิวามาทั้งปีตั้งแต่ต้นปีกลางปี ท้ายปี คุณจะมีความสุขไม่ว่าเพื่อนจะไปงานแต่งงานหรือจะชวนท่านไปงานแต่งงาน ข่าววิวาข่าวมงคลลื่นเริงสังสรรค์ไปท่องเที่ยวสถานที่มิควรไปคือสถานที่อับโคจร วัดร้างสถานที่คนไม่ไปกันอย่าเข้าไป เมรุเผาศพ สิ่งต่างๆที่มิอันควรทำให้ดวงตกอย่าเพิ่งเข้าไป เพราะว่าโชคชะตาของท่านจะตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะรวย แต่ว่ามันมี บ่งบอกถึงว่าท่านจะน้อยใจทำไมรวยไม่สุด รวยเด่นและยังสวยเด่น และมาจริงก็เปล่าดูที่ผิวพรรณของท่าน ถ้าท่านรู้สึกว่าผิวฉันสวยเป็นพิเศษ ฉันหล่อเป็นพิเศษฉันดูดีดูดี ฉันดูเปล่งปลั่ง ดังเทพธิดานางฟ้า โอ้โหนั่นใช่เลยดวงมาแล้ว ใช้หมอดูทำนายเพราะว่าโชคชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันได้มาไม่เท่ากันมันจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะ แต่ชาวราศีพิจิกก็สังเกตเอาเอง ผิวพรรณเปล่งปลั่งเมื่อไหร่หน้าอกฟูฟอก นะครับผู้ชายมานะครับเปล่งปลั่งกล้ามเป็นมัดซิกแพคมานั่นแหละ โชคชะตามานะครับหรือว่าอวบอิ่มอิ่มหนำสำราญตือโป้ยไก่ นะครับร่ำรวยนะร่ำรวยนะครับตือโป้ยไก่ร่ำรวยนะครับ อย่าล้อเล่นนะครับ อวบอิ่มร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แต่ความแน่นอนก็ไม่แน่นอน นะครับจงจำเอาไว้ว่าวันนี้เราต้องสร้างความดีให้มากที่สุด นะครับเหมือนดังที่พระพุทธองค์ท่านกล่าวไว้ว่าท่านอานนท์ ท่านคิดถึงความตาย เดือนละกี่ครั้ง ท่านอานนท์ตอบทันทีอาทิตย์ละ1 ครั้ง เดือนละ3 ครั้ง4 ครั้ง แต่พระพุทธองค์บอกว่าให้คิดถึงความตายณขณะจิตว่าพรุ่งนี้เราจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ชาวราศีพิจิกจงสร้างความดีสมกับคำว่า ชะตาเทวดามาจุติ ทำตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอวัน ชาติไหน ทำไปเลย นะครับจะทำให้ใครมีความสุขก็ทำแต่ทำแล้วเกิดความทุกข์ก็ไม่ต้องทำ ทำให้เราตั้งจิตตั้งใจมั่นทำคุณงามความดีเป็นใช้ได้ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า พ่อแม่ลูกพ่อมีกิ๊ก แม่กับลูกเดินทางไปนะครับไม่ได้เปรียบว่าท่านจะมีเจออะไรนะครับ ไม่ได้เจอว่าจะมีกิ๊กหรือว่าอะไรนะครับแต่เปรียบว่าเหมือนกับเปรียบว่าไม่มีผู้นำนำทางให้ แต่ตัวท่านไปกับลูกต้องมุ่งตรงน้ำตาไหล ตั้งจิตตั้งใจทำมาหากิน โดยที่ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีผู้นำคอยสนับสนุน ชาวราศีพิจิกอดกลั้นอดทนน้ำตาไหลตลอดทั้งปี แต่ถึงเวลาดวงสวยเด่นรวยแรงสุดๆคนนั้นคนนี้จะมาขอตั้งจิตคิดให้ดี ดวงชะตาริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเริ่มประดิษฐ์ประดอย ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาของท่านนะครับ จะมีสิ่งดีๆ ต่อเมื่อท่านริเริ่มทำ นะครับไม่ใช่วันแรกยังไม่ริเริ่มแล้วจะเอาที่ไหนมารวยล่ะครับ นะครับอย่างน้อยเราก็ได้ก้าวเข้าไปทำอย่ามัวคิดว่าเราไม่เก่ง เราทำนู่นทำนี่ไม่เป็นทำนั่นทำนี่ไม่เป็น แล้วทำไมคนอื่นเขาทำได้ล่ะเขาเก่งกว่าเราหรือยังไง เขาไม่ได้เก่งกว่าท่านเลยครับ แตกต่างกันที่ทำหรือไม่ทำโชคชะตาของท่านนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ